มาดูความสื่อเกาหายอด engagement กันดีกว่าครับทุกคนพอดีแอดไปเจอโพสต์นี้นะครับบน Twitter มา ก็เลยเก็บมาฝากกันนะครับ จะเห็นจากรูปภาพได้นะครับ ว่าจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีความคล้ายกับลิซ่านะครับอ่ะเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังว่ามันอะไรยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปกันต่อเนี่ยแอดบอกเลยว่าก็ไม่เห็นจะเหมือนสักเท่าไหร่เลยครับ เอาจริงๆแอดว่าไม่เหมือนหรอก แต่ว่านั่นแหละคำว่า Lisa Blackpink เนี่ยสามารถที่จะกระตุ้น engagement ให้กับเขาได้นะครับ ก็นี่ครับคือรูปนะครับที่มีสื่อเกานะครับเอามาตีข่าวลงไว้ในข่าวนะครับ โดยมีพิธีกรรายการนะครับ รายการเนี่ยชื่อว่า I am Solo นะครับเขาบอกด้วยว่าเป็น episode ที่ สิบแปด นะครับ ใครที่ดูรายการนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่ามันอะไรยังไง เพราะว่าแอดบอกเลยว่าแอดไม่เคยดูรายการ I am Solo อะไรอันนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีพิธีกรรายการนะครับ พูดถึงผู้เข้าร่วมรายการหนึ่งคนนะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมรายการคนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความคล้ายกับ lisa Blackpink นั่นเองนะครับ พอสื่อเกาเห็นปุ๊บเขาก็รีบไปตีข่าวเลยครับ ก็คือใส่หัวข้อข่าวหรือว่าหัวข้อกระทู้เนี่ยเหมือนกับคำว่า lisa Blackpink อะไรแบบนั้นนะครับ คือเขาลงไว้เป็นภาษาเกาหลีนะครับ แอดก็เอาภาษาเกาหลีเนี่ยไปแปลอีกหนึ่งทีนะครับ มันก็จะเป็นคำว่า lisa Blackpink นั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเรียกยอดให้รายการแบบสุดๆเลยนะครับ คือมันกระตุ้น engagement แบบกระจุยกระจายเลย และน่าจะมีหลายๆคนนะครับที่เกิดความเข้าใจผิดขึ้นนะครับ บางครั้งเห็นแค่หัวข้อข่าวที่เขาลงเนี่ยเขาลงไว้แค่ lisa Blackpink แบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการตลาดแบบมืดอีกหนึ่งอย่างของเกาหลีนั่นเองนะครับแหมแล้วใครมาพูดว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้แบบโอ้ย famous ขนาดนั้นในเกาหลีนะครับ อันนี้ตบปากเลยนะฮะใครพูดแบบนี้นะครับ คนเกาคนไหนพูดแบบนี้ยอมรับมาเลยโห แล้วมาพูดว่าลิซ่าไม่ famous ไม่โด่งดังในเกาหลี แล้วนี่แหละคืออะไร แค่เอาชื่อน้องนะครับมาโปรยไว้ที่หัวข่าวแบบนี้เนี่ย ซึ่งถ้าเรามองแบบมุมตรง มุมโค้ง มุมอ้อม มุมเฉียง มุมทะแยง จะมุมไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะเห็นได้เลยนะครับ ถึงความ famous ความโด่งดังของลิซ่าในเกาหลีนะครับ แค่เอาชื่อมาโปรยหัวแค่นี้ ผู้คนก็โดนตกเข้าไปเพียบแล้วนะฮะ แต่ถ้าถามถึงความเหมือนนะครับ ส่วนตัวแอดคิดว่า อืม ถ้าจากรูปที่เขาให้มาดูเนี่ย มีรูปเห็นอยู่แค่นี้เนี่ย แอดว่าก็ไม่ได้เหมือนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอดเชื่อว่าที่คนเขาหลุดเข้าไปกันเนี่ย ด้วยความที่บางทีอาจจะดูในมือถือนะครับ หรือว่าเห็นเป็นข่าวที่มันเป็นโพสต์เล็กๆเนี่ย แล้วมีคำว่า lisa Blackpink เนี่ย มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาคิดไปว่า เอ้ย อันนี้เป็นลิซ่าจริงๆอะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้าบอกว่าเหมือนเนี่ย ส่วนตัวมองว่าก็ไม่ได้เหมือนนะครับ นี่คือการตลาดของเกาหลีเขานะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีความ เอ่อจะบอกว่าชาญฉลาดก็ใช่แหละ เพราะว่าการพูดถึงลิซ่ามันทำให้ดึงดูดผู้คนได้จำนวนมากอะนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้คนเกิดความเข้าใจผิดกันได้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงความ famous ความโด่งดังของลิซ่านี่แหละ ว่าแค่มีชื่อน้องเข้าไปเนี่ยก็การันตีทุกอย่างได้แล้วนะครับ ว่าความโด่งดังมันขนาดไหนนะ คือที่ทำมาทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเลยนอกจากคำว่าลิซ่าโด่งดังมากในเกาหลีนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในเกาหลีด้วย ในจักรวาลในโลกใน universe ลองถามมนุษย์ต่างดาวดูก็ได้นะฮะว่าน้องดังแค่ไหนอะคลิปนี้เจอกันประมาณนี้ครับ ก็เห็นการตลาดของเขาก็เลยเอามาฝากกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้แอดไปก่อนนะ สวัสดีครับ